5 วิธีการเอาตัวรอดในยุคโควิด ไปดูกันครับผม
A few moments later.
โคตรเท่ โควิดเฮ้ยเฮ้ยโควิด เฮ้ยโควิดแม่งขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นยากยิ่งหายเลย เฮ้ยโควิด ช่วยด้วยไอ้เหี้ยขึ้นต้นไม้โคตรยากเลยช่วยกูด้วยเฮ้ยโควิดแม่งกูห่วงโควิดโอ้ย
เอ๊ะเข้าปากเลย เป็นไงกันบ้างนะครับผม 5 วิธีการเอาชีวิตรอดในยุคโควิดนะครับผม การหนีโควิด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับผม ทู มิส ยู นะครับผม